พี่น้องมาหน้ามา่อรถเกีียวเขาทุ่งนี่มันแก่วกว่อนมูแล้วเขาเพิ่นเห็นปะมกเบิ่งรถเกีียวเขาดีได้มาพอก็ดีก็เ่เลยทำการถ่ายทำทันดีรถพุ่มเตาไหนจ้าใกล้ๆแบบนี้ชา่เนี่ย เกี่ยวมาจากภาคกลางเลยจ้าบนแม่เจ้าให้ทุกที่จันทหน่องสดต้นหนึ่งแต่บนมาสามกันเบอร์มูลนุ่งบาต่ไม่เกี่ยวบ้านอ๊ะ สบายเดีกกิน้าน้ำได้เลยก็เด็สบายเพราะว่ารถมุ่นเห็นเปรถสะเทินบกสะเทินน้ำถึงไเห็นอยู่ได้อห็นเจ้าตูบนี่น้ำนัก,ก็นีอีกใช่เรียบร้อยสิีน่น,กกนเกเ,เกี่ยวก่อนมูรถบาง นี่ให้นี่เดี๋ยวยูสนีนบ่เดี๋ยวยูสามอันนั้นเดี๋ยวจงเครืงเดีอันนั้นแม่เจียอนนี้โอ้ออยเจียบ่มนี้เอาช่วงนี้สิไม่แรก,กันสิบ่า,าต่อสิเออเอาไวกันซ้ำกันหละ่ะข็ม่อย่ีเนี่เพราะว่าเปมีสิบละ เป็นหน้ามากอารถเกี่ยวตัหนมาแย่เด้ใส่นาลรแก้กันอีกขอแล้วขกี้ยังแย่ขยแบบี้ยหมดขึ้นละ,เ,ะเออรถขาบ,บีเจ้พยาพะย่งนี่ ดแน่ว่าเองแน่ว่านี่บดีบ่มีเมื่อสองสิไปเอาไปเอาสิกายไปเจ้าเฮ็ดแล้วอ๋อมีมีมีผู้เจ้ไปเจ้าหอยนี่ผูยวมันมานกั้อมมวปีนี้อาจมาเียว